สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ คลิปนี้แม่น้องเจพาขามาพี่เด้อค่ะพี่น้อง ฝั่งลาวค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เป็นนั้น แต่โดนแล้วล่ะค่ะแต่อันหาก็เอามาลงค่ะพี่น้องลืม ตั้งแต่เดือนนั้นมกราพู้นค่ะพี่น้องค่ะ อันตั้งแต่พ่อน้องเจเมื่อบ้านพู้นแหละค่ะ อันหาก็เห็นหาก็พ้อแล้วก็เลยอันเอามาลงค่ะพี่น้อง ฝั่งแนมเห็นนะคะพี่น้อง บ้านนั้น ฝั่งลาวค่ะบ้านแม่น้องเจ ตอนนี้อันขามมาอยู่กลางแม่น้ำโขงค่ะพี่น้องค่ะ ขามมาดอนมาเกาะอยู่กลางโขงค่ะพี่น้องอันคือบ้านพ่อน้องเจอยู่กลางแม่น้ำโขงค่ะพี่น้องมันเป็นอันอยู่ฟิอยู่อยู่พังนี่เขาจะเอิ้นอัน อันเกาะเนาะอยู่บ้านก็เขาสิเอิ้นเป็นอันดอน มีหมู่บ้านก็ประมาณสี่ห้าสิบหลังคาเรือนนี่แหละค่ะพี่น้อง บ้านพ่อน้องเจ เพิ่นขามมาส่องเบิ่งอัน ป่ากล้วยค่ะพี่น้องอยู่บ้านเฮ็ดอาชีพอัน ขายใบตองค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นตูบน้อยริมคลองค่ะพี่น้องค่ะ ตูบน้อยริมแม่น้ำโขงค่ะพี่น้องปวกก็กินและละแล้วกัน มีอันไม้ท่อนหนึ่งเพิ่นไม้ลำหนึ่งเนาะเพิ่นหักลงมาทับ หักลงมาทับมันก็เลยหักขานข้างหนึ่ง
ปลูกไว้เวลาเรามาเอาตองพอได้ซนแดดซนฝนเวลาฝนตกนะคะพี่น้อง
ช่วงที่พ่อน้องเจเมื่อเนาะอันน้ำก็ยังใสอยู่ในน้ำแม่น้ำโขงยังใสสวยงามอยู่ค่ะช่วงนี้ก็น้ำขุ่นแล้วตอนนี้ก็แดดแดดเด้อค่ะพี่น้อง
อัน
คือสิแม่นไม้ท่อนนั่นแหละค่ะน่ะหักลงมาอันเพิ่นนั่นลมแรงเพิ่นว่ามันเลยหักทับ ก็จะเป็นกอไผ่ เพิ่นย่างมาส่องเบิ่งสวนกล้วยค่ะพี่น้องอยู่บ้านก็
อาชีพหลักๆก็ทำนาเนาะค่ะ หลังจาก ทำนาก็มีอันแม่น้องเจก็ได้เอาใบตองกล้วยขายค่ะพี่น้องค่ะ บ้านแม่น้องเจอยู่ชนบทเด้อค่ะบ่แม่นอยู่ในเมืองเด้
ถ้ามื้อใดบ่ได้เอาตองก็ สิพากันลงของเนาะลงมาหาปลา อ่าได้หลายก็ขายแบ่งกินแบ่งขายเนาะค่ะถ้ามื้อใดได้หลายก็ได้ถ้ามื้อใดบ่ได้ หลายก็พอได้แต่กินในครอบครัวค่ะค่ะพี่น้อง
เบิ่งสภาพสวนกล้วย
ตั้งแต่เดือนมกราค่ะมันก็จะเป็นหน้าแล้งเนาะมันก็สิเป็นสภาพนี้แล้วใบก็บ่ค่อยมีแล้วก็มันตายมันแห้งแล้วหน้าแล้งบ่มีน้ำรด ปะถิ้มมาก็สองปีสามปีนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ใบตองก็จะประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง บ่ได้ดูแลมัน อันหน้าแล้งมันก็บ่อันนั้นเนาะค่ะพี่น้องมีแต่ใบตองมีแต่ใบตองมันบ่ค่อยมีหญ้ามันบ่คือหน้าฝนหน้าฝน หญ้าขึ้นอันนี้อันมันเป็นหน้าแล้งมันก็เลยบ่ค่อยมีหุ่น บ่ค่อยอันมีหญ้า
เฮ็ดอันรั้วอ้อมอยู่ค่ะสวนนั่น กันงัวก็บ่อยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ่ได้อยู่สองปีสามปีแล้ว ทั้งงัวทั้งแบ้เนาะ อยู่อันอยู่บ้านเขาเอิ้นแบ้อยู่ทางนี้เขาเอิ้นเอิ้นแพะ เออ เขาจะเอาปล่อยเข้าสวนเด้อค่ะพี่น้อง รั้วก็คือสิเตื้อยสิเพเพเบิดแล้วล่ะค่ะ สวนกล้วยก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง อันพ่อน้องเจเพิ่นก็ย่างถ่ายไวไว กล้วยตานีปลูกแรกๆก็พัน พันกว่าต้นค่ะพี่น้อง พันต้น อันกล้วยอันน้ำว้าก็มีอยู่ร้อยต้น แต่ตอนนี้มันก็แตกกอหนึ่งกอหนึ่งกอหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ กลับเมือพู้นแหละค่ะสิได้อั่น ดูแลรักษาเอาใหม่เริ่มใหม่แล้วค่ะพี่น้อง
ชีวิตบ่สิ้นก็ดิ้นกันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิอยู่ไสก็ต้องใช้ต้องจ่ายเนาะค่ะ ตอนแม่น้องเจปลูกกล้วยตอนนั้นเนาะ ก็ดีแต่ว่าลงทุนบ่หลายปานใดค่ะพี่น้อง ลงทุนพันกว่าบาทเองค่ะ อั่น หน่อกล้วยบ่พอก็เลยไปหาซื้อมาเพิ่มค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนั้นหน่อกล้วยอยู่บ้านหน่อละสามบาทค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่รู้ว่ามันสิหน่อละเท่าใดเนาะ ต้นละเท่าใด เราไปหาซื้ออั่นต้นกล้วยมาปลูกตอนนั้น อั่น ต้นละสามบาท ดีแต่ว่าอั่นในสวนเราก็หลายหลายเติบนะพี่น้อง ก็เลยอั่นลงทุนบ่ได้หลาย ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ น้ำก็บ่ได้รดพี่น้องเอ้ย บ่มีต้นทุน อยู่ใกล้น้ำซื่อซื่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่บ่มีน้ำรดดอกค่ะ รอแต่น้ำฝนหน้าฝนอย่างเดียวค่ะพี่น้อง หน้าแล้งก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ
น้ำบ่อึดแต่อึดน้ำเนาะค่ะ
แรกแรกก่อนจะมาปลูกกล้วยนี่ก็ปลูกมันค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกมันนี่ก็หลุบบักใหญ่หลวงเลยค่ะพี่น้อง หลุบอั่นตอนนั้นนั่นกิโลหนึ่งมันแห้งเด้อค่ะ บ่แม่นมันสด กิโลบ่ถึงบ่ฮอดบาทค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ
ก็เลยยกเลิกปลูกมันบัดนี้
ก็มาอั่นปลูกกล้วยทดแทนเนาะค่ะ หน้าแล้งแบบนี้ ถ้าแม่ อั่น แม่ค้าสั่งตองนี่ก็คือก็จะยากแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อั่น เราก็สิได้ไปหาซื้อสวนนั้นอื่นเพิ่มค่ะพี่น้อง ถ้าไปซื้อสวนอื่นนี่ก็จะครึ่งต่อครึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เราก็จะบ่ได้ก้านละบาทเดะ เพราะว่าสิครึ่งต่อครึ่งกับเจ้าของสวนเนาะค่ะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ใบตองหนาปึ๊ดเลยล่ะค่ะ กอแป๊บเดียวขึ้นอีกแล้วเต็มอีกแล้ว อันแหงนขึ้นเทิง อั่น แหงนขึ้นท้องฟ้าจนบ่ซอดพู้นแหละค่ะหน้าฝน คลิปนี้ก็แม่น้องเจพามาชมสวนกล้วยอยู่ สปป.ลาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ส่ำนี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ